เพื่อนๆเคยแอบอิจฉาชีวิตนกกันบ้างไหมคะ เวลาที่มันบินไปบนท้องฟ้า ได้ไปในที่ที่อยากจะไป ดูมีอิสระเสรีมากเลย ไม่ต้องมีความกังวลใดๆ ดูแล้วพวกนกน่าจะมีความสุขดีเนาะ และมนุษย์อย่างพวกเราล่ะ อยากมีชีวิตแบบนกอย่างนั้นหรือเปล่า เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิถีชีวิตของนกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะไปดูใกล้ๆบ้านนะคะ ซึ่งนกมันมีหลายที่นะคะ แล้วแต่เราเลือกได้เลย อันนี้เราก็แค่เลือกอยู่ใกล้ๆบ้านของเรานะคะ ก็วันนี้เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือบางคนก็จะอยู่ส่วนข้างบน แต่เรามันจะอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่านกมันก็กระจายกระจายกันไปตามจุดนู่นจุดนี้นะคะ เราก็เลือกที่มันจะร่มๆไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มมานั่งเซตกันตรงนี้เลยค่ะ แล้วเวลาในการดูนกนะคะ ที่นี้เราจะต้องใช้ความเงียบมาก แทบจะไม่ต้องคุยกันเลยนะคะ แล้วก็ต้องหาใบไม้นะคะ มาบังไม่ให้มันเห็นตัวเรามากนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนหน้านี้คนที่มานะคะ ก็จะเห็นทุกวันแล้วก็มาเยอะด้วยนะคะ เราก็ต้องแบบอยู่ให้มันเงียบที่สุดนะคะ อยากจะโม้ก็โม้ไม่ได้ด้วยเนี่ยค่ะทุกคนและแล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่านกมันค่อยๆบินลงมานะคะ อันนี้ก็คือนกตัวแรกๆนะคะ เราจะได้เห็นประมาณห้าโมงครึ่งกว่าๆนะคะ ซึ่งนั่งรอก็ใช้เวลาประมาณนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นั่งรอไปเรื่อยๆ พอหันไปดูต้นไม้ข้างบน อุ้ยเยอะมาก เยอะกว่าข้างล่างอีกอ่ะ เออ แต่ว่าโอเคอะ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เราจะมาโฟกัสที่ตัวที่อยู่ข้างล่างกันค่ะ วันนี้นะคะก็คือนกจาบคาหัวสีส้มค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้นะคะ ตรงหัวถึงหลังเนี่ยจะเป็นสีส้มเด่นชัดมากเลยนะคะ แล้วนกพวกนี้นะคะ ก็จะเจอได้ในพวกชายป่าหรือป่าผลัดใบนะคะ ก็เสียงร้องของนกเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงร้องที่แหลมปิ๊บปิ๊บหรือชวิบชวิบนะคะ ซึ่งฟังแล้วมันดูแบบเพลินมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนได้มาฟังใกล้ๆนะ แล้วแบบจะรู้สึกว่าหลงรักเจ้านกชนิดนี้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ จากการที่สังเกตเราก็คิดว่านกน่าจะมีความสุขกับการที่เอาตัวเองมานั่งคลุกทรายตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็บินไป แล้วก็จะมีตัวใหม่ลงมาอีกนะคะ ก็จะวนเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็ดูแล้วก็น่าจะมีความสุขดีค่ะ อย่างเราเราดูอย่างนี้แล้วก็โคตรมีความสุขแล้วเนี่ย ค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะชมความน่ารักอย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ กับเจ้านกจาบคาหัวสีส้ม ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องกลับกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะคะ ก็สามารถกดให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกค่ะ
สำหรับวันนี้จบการถ่ายนกเพียงเท่านี้นะคะ เอาเท่าที่ได้ เก็บของกลับบ้าน เย้ บ๊ายบาย